สวัสดีแล้วกันท่าน ชมที่เข้ามาดูนะ โอเค วันนี้จะเล่นเบสบอลอยู่ ก็ เดี๋ยวไปเจอกันเลยแล้วกัน
เคยอ่านแค่ตอนปหนึ่งแล้วกูก็ไม่อ่านอีกเลย
ถ้าเป็นอย่างนั้นทำไมกูไม่กูไม่ต้องเรียนแล้วมาอ่านแค่ตอนท้ายวะ
เออว่ะทำไมเราไม่เรียนแล้วมาอ่านตอนท้ายวะ
คุณคุณคุณผมเริ่มนะ
เริ่มเลย
เออเริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลยคุณ
ผม อยากตอนนี้พี่เล่นใน
โอเคก็ตามนั้นแหละ
iPad
โอเค
ตาย
เริ่มเลยนะปูน
เราตายเราตายปุนเรากำลังจะตาย
ไม่ตายไม่ตายหยุดแช่งตัวเองที่เขาได้
ทวินสเตกกู
เอ้ย
ไหมถ้า
ทวิน
มึงคิดไง
คุณไม่
สเตก
ว่าถ้าเกิด
เข้าใจ
กู
ถ้าเกิดมีมีม
ผมก็
หายกูจะร้องไห้แล้วก็ออก
เอ้ย Nawin มึงคิดไงว่าถ้าเกิดไอสิ่งที่มึงพูดก่อนหน้านี้มันมีมีความจริงไว้ Nawin
อ๋อแป๊บหนึ่งประยุทธ์จะลาออก
ไม่ใช่
เย้มันลาออกแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่สิ
เออคนคนไทยจะยกย่องกู
ก่อนหน้าเนี้ยก่อนหน้าเนี้ยที่มึงพูดไว้ก่อนหน้าเนี้ยคือสิ่งที่คนทั่วไปเห็น รถกำลังขับผ่านสิ่งที่คนรัสเซียเห็นรถถัง ขับผ่าน
กูพูดตอนไหนวะ
มึงเคยพูดอ่ะ
กูพูดตอนไหนกูไม่เคยพูด
เมื่อเดือนที่แล้วอ่ะ มึงเคยพูดนะเว้ย
ไม่กูจำไม่ได้ ไม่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 อะไรมึงพูดอะไร
ตอนนี้พวกเราเป็นสีน้ำเงินโว้ย
Yes let's go
Blue forever
นี่นี่ปูนใครที่เข้ามาถามเราจะเป็นอย่างนี้
แล้ววิทโหลในใน iPad มัน
ที่เข้ามาถามเราต้องเป็นอย่างนี้ทั้งหาก
ใครที่เข้าเราฐานเราจะเป็นอย่างนี้
ไม่ victor ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย มันจะขโมยเหล็กเรา
ฮัลโหลคุณใน
ไม่เราต้องถามเราเรา
มันพ่นสเปรย์ยังไง
มึงไปเอาชุดที่อะไรมาเนี่ย
พวกมึงพวกมึงไปป้องกันกันก่อนเลยเดี๋ยวกู
อยู่นะ
ไอ้เหี้ยจัดการเหลืองเหลืองมัน
ไปเอาไอ้นี่เอง
try hard เหลืองมัน try hard
Speed run
Speed run จุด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 
มันทุระ
มัน try hard เราต้องจัดการเหลืองนี้
เดี๋ยวนะทำไมถึงกูได้ยินเสียงเพลงอินเดียอีกแล้ว
ถ้าวินสเตท
ไอ้เหี้ยไม่มันไม่มีใครคุยกับกูเลยอ่ะกูเศร้าอ่ะ
วะ
ขอโท
โอ้ปูนน่า
ษ
มีอะไรเห
สงสาร
I'm
รอคุณมีอะไร
กูก็แค่
sorry
เหรอ
จะถามว่าปุ่ม
Don't leave me
ปุ่มพ่นสเปรย์ใน iPad มันอยู่ไหน
อ้าชิต
คุณมึงมองมุมมองไปดูมุมด้าน
อยู่ข้างบน
อ้าไม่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 
บนนะมันมัน
อ๋อโอ
มันจะ
ไม่โอเค
เคเห็นละ
อยู่ใกล้ๆปุ่มชิปล็อกอะ
ไม่มีสิทธิ์ เชียเชียเชียกูจะตายกูจะตายอ่ากูตาย ไม่มีใครมาช่วยกูเลย
ไป
สวยอะไรล่ะ
คุณช่วยกูจัดการดรีมหน่อย
เว้ย
โอเคได้
diamond สองก้อนนะเว้ย victor
Dream Mass Remix
อะไรไปเอาตรงนี้ก็ได้
คุณช่วยหน่อย
กล้าพูดสีเหลืองมันจะมาหาเรานะเว้ย
อะไรคุณไปไป
Nawin หนีก่อน Nawin มัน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 ป้องกันหนา
สีเหลืองมันเป็นพวก try hard ว่ะ
เออ try hard แบบ speed speed run อ่ากูตกอีกแล้ว
Try hard trash คุณไปจากการสีแดงคุณไปจากการสีแดง
ไม่เป็นไรปุนกูฆ่ากูกูกูทำลายโดโดมันทิ้ง
โอ้
Come in my ass
ยสีแดง
And the come for the secret ป้องกันเตียงหน่อยดิ
สีเหลืองมันจะมาเนี่ยมันจะ try hard เนี่ย
แซมป้องกันที่กูไม่อยากให้กูไม่อยากให้สเตท
แซมเราเอามึงมาเพราะเราเอามึงมาป้องกันเตียงนะเว้ยแซม
กูไม่อยากให้วินสเตทกูหาย
อ่ากูหาเพชร
มึงเป็น best defen มึงเป็น best defender นะเว้ย
เฟรมกูเอาเพชรเอง
โอเค โอเคโอเคโอเคได้ได้ได้
ไอแซมเจอเพชรแล้วเย่เฮ
ไอเซฟเจอเพชรแล้วโยโฮ
ก็ได้ก็ได้สาทีที
อีเพชร
โอ้
มันมี Bounty Hunter
กูก็เป็น bounty hunter
Bounty Hunter มันมีความสามารถพิเศษคืออะไรบ้างอะ
มันสามารถมองเป้าหมายได้ว่า
มัน ดู location ใน map
ใช้เอ็กซเรย์ไม่ดิมันใช้ Player อี เอส พี
ใช่ก็ประมาณนั้น และเวลามันฆ่า เวลามันฆ่าคนนะมันจะได้เพชรมาหนึ่งกับ emerald อีกสอง
คุณผู้หญิงคุณผู้หญิงเขากระโดด
จริงเหรอ จริงเหรอจริงเหรอ
ไม่หมายหมายหมายถึงหมายถึงฆ่าฆ่าเป้าหมาย
สูง เลยอ่ะ
ก็มันใช้โดโด้ไง
อ๋อ
เอลมี
ช่วยแล้ว
ไอ้ bounty hunter มันฆ่ากู
ลาก่อนปูนเราช่วยแกไม่ทันอ่ะ
victor ทำไมแกไม่แต่งเป็น Pink Soldier
ไม่ มันแต่งไม่ได้
แต่งได้ชุดนั้นอาจจะแต่งได้ก็ได้
ไม่ ไม่ได้
โอ้ยแหลกจัง
อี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 
อืมอี
ไหน victor บอกว่าหลุดออกมาจากวังวนนั้นได้แล้วยังไงล่ะ victor
ปลอลออายอปลาหยุด
โอ้
ลาเอลาบลูหยิด
ปอลออานอปลาลีนาหยุด คุณไปช่วยกูบุกไปช่วยกูบุกเหลืองมันเป็นพวกพวก
ไม่ต่างเลยกันเลย
try hard
โอเค Nawin มีขวานยัง
ไอเดี๋ยวเดี๋ยวปุน กูมีขวาน แล้วมึงมีระเบิดไหม
try hard
ไอเหลืองมันต้องการทำให้
ผมไม่มีอ่ะ
win streak เราหายไปอย่าง
ใช
Nawin ไม่มี่ใครอยู่ฐานเลยปะเนี่ย
เหลืองมันจะ disrespect พวกเราเว้ย
มีอยู่ปุนมีอยู่
แซมมึงอย่าไปเก็บเพชรถ้ามึงไปเก็บเพชรกูจะกูจะเชื่อเลย
แค่สองคน Nawin เราฆ่าได้เราฆ่าได้
ปุนปุนมึงล่อมันไว้ดิ
กูละเหลือเชื่อจริงๆ
คุณไอ้เหี้ย
ไม่น่ารอด ไม่น่ารอด
แซมมึง
เน็ตกู ไอ้เหี้ยสัตว์กลัวชิบหายมีคนทำไมทำไมอะไรให้เน็ตสามบีกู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 จะไประเบิดบ้านมึง
<laughs> เผาระเบิด
แปลว่า win streak คุณก็หายอะดิ
สามบีบี
เอา
ไม่มัน มันจะหายเฉพาะคนที่ตก
นึกว่านึกว่าหลุดแล้ว
คนที่ตกโลก เอ้ย คนที่แพ้เว้ย
มั่ว คนเน็ตหลุดก็โดน
โอ
เบส้บอลใจร้าย
พิษ
ใจ
พิษร้ายของ
ร้าย
โอ้สีเหลืองมีโดโดอยู่ในฐานมัน
สงคราม
ถ้าไปขโมย
ได้โดโด
เดี๋ยวปุนปุนไม่ได้ตายเห
ไม
คุณเอาโดโดตกโลกเลย
รอ่ ปุนไม่ได้เน็ตหลุดเหรอ ปุนไม่ได้เน็ตหลุดเหรอ
ผมไม่ได้เน็ตหลุด ผมไม่ได้เน็ตหลุด
แค่เน็ตค้าง
กูก็คิดว่าเราเสียปุนไปแล้ว
Nawin ช่วยกูด้วย
มึงอยู่ไหน
บินไปช่วยปูน
ตรงไหน
Nawin ช่วยกูด้วย
คุณ เสียสละโดโดสละเรือ
ไอ้เหี้ยกูเศร้าว่ะไอ้
เซฟ
มันมา
เหี้ยเน็ตกูเป็นไร
incoming incoming
ไอ้เหี้ยแม่
Incoming
ดูดูมันดูดูมันตาย
เหี้ยกูอยากให้แม่กูเปลี่ยนเน็ตมากเลย
มันตายแล้ว
คุณไม่เป็นไรโดโดมันตายแล้ว
อาปูนเอ็มเป็นการเอ็มเอ็มกับเพชรเป็นการปลอบใจ
กูยังไม่อยากกู tier สีไหนละ กู
ขอเพชรหน่อยดิพี่
กูต้องการ tier สาม
victor กูแนะนำนะ ช่วยกันเก็บเพชรดีกว่า ทำงานคนเดียวมันเหนื่อยนม
โอ้เชี่ย
ทำงานคนเดียวมันเหนื่อยพ่อหนุ่ม
ต้องการเพชรอีกสามก้อน
คนหนุ่มใจเกเรอ้าอ้าอ้าแหลกแหลก
ต้องการเพชรอีกสามก้อนเอามาเดี๋ยวนี้
โอ้ ยเชี่ยแม่งแหลกเลยกูแม่ง
ตอนนี้ทุกคนนั้นต่าง
ต้องการเพชรอีกสามก้อนเอามา
ทำไมปิงมันจัดหนักจังวะ
ต่าง เออรู้สึกว่าปิง Roblox จะแรงขึ้นเรื่อยๆนะ
victor ต้องต้องการเพชรสามก้อน
ไม่ปูนกำลังเก็บให้อยู่
victor มึงต้องเอาวี พี เอ็น ไปอยู่ญี่ปุ่น
เออโตเกียวดิฟ
ดูอนิเมะ
มันเกี่ยวห้าอะไรกัน
ทีทีที
ให้มันคิดไงว่าถ้าเกิดเราแบบไปไปเล่นแบบ
ฮัลโหล
victor give me all your diamond
เราเรากำลังเก็บอันนี้เพชรอันที่สามอยู่
Steve, you're gonna feed me, I'm stuck.
น่า สนใจ ว่ะ โอ้โห Nawin มีอย่าพูดถึงมีมนั้นเลยกูขอ
จาก
กูขอร้อง Nawin อย่าเอามีมนั้นมา
มี มันมีคนมีชุดเกราะเหล็กแล้วโอ้ยเพชร
เฮลมี เดี๋ยวจริงเหรอ
โอ้โห
เออว่ะ แล้วมันก็โดนลุม
แหลก
เดี๋ยวไม่มีใครเฝ้าเตียงเลยเหรอกูจะเฝ้าให้หน่อยดิ
อ้าว
เซมมึงอย่าไปเก็บเพชรมึงเข้าไป
อ้าว
ก็พี่จะไปทุบเตียงมันอะ
ก็ victor มึงเก็บเพชรไม่ครบทันทีทันใดอ่ะ
เดี๋ยวปูนกลับมาเดี๋ยวนี้ปูนเอาเพชร
สีแดงแตกไปตั้งนานแล้วหรอ
เพชรหาย ปูนอย่าเพชรหาย
พี่ พี่ได้เอ็มมาสามก้อน
ไม่ตอนนี้เตียงเราหนาแน่นพอแล้วเว้ยเหลือแค่เอา
โอเคเอาเพชรไป
ไอ้เหี้ยปูนกูต้องการคนช่วยอะ
คอนกรีต
แป๊บนึงน้องวินไอ้เหี้ยปิงกูขึ้นไปสองพัน
เร็วๆเพชรกูได้สามก้อน
เออไม่นะ
น้องวินขอเอ็มสามขอขอเพชรสามก้อน
โอเคกูมีเพชรสามก้อน
กูไม่มีเพชรสักก้อนเลย
เอาไป เอาไปซ่าพนมและแกจะได้พบกับความจริงที่แท้ทรู
วังกูวังพี่วัง
โอ้น่ากลัว
ทำไมกูรู้สึกเหมือนแซมมันเริ่มกลายเป็นคนอ่อนต่อใจเยดีขึ้นเรื่อยๆเลยวะ
น้องวินเราเรามีเอ็มสามก้อนเอาไปซื้ออะไรอะ
ไม่รู้เลยหรืออยากให้กูใจเกเรขึ้นอ่ะ
โอเคดีแล้วกูไม่ต้องการแซมคนเฮีย
น้องวินเรา
ไอ้เชี่ยมัน
ก้อน
อ่า
จะมาฆ่าไอ้เชี่ยชุดก่อนเล็กเล็กดาบเล็ก
มาฆ่ามันอย่า
เชี่ยกูตาย
มึงไปอยู่ตรงมุมที่มันตีได้พอดีอ่ะ
ฆ่าเรา
มามึงมา
ดาบเพชรมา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 
เดี๋ยว
เดี๋ยวมึงมีบล็อกคนเดียวอ่ะ
เราจะ
ฮัลโหลจะไปบุกสีเหลืองเลยไหมอะ
กูต้อง ปูนมึงปิงหายยัง
ปิงหายแล้วแต่คือผมไม่รู้ว่ามันจะขึ้นมาตอนไหนอะ Nawin แล้วแล้วมึงดูสีเหลืองป้องกันโอ้โหเทียนเทียนทีลูกเดียวเอามันไม่ไหวหรอกคุณ Nawin
ไม่ต้องเป็น fireball
ไอ้ด้านบนมันไม่ได้ป้องกันกูดูแล้ว
มันโง่
ขอบคุณมากสี
ตุปิ
ไม่ใช่ไม่ใช่ข้างบนมันไม่ใช่ข้างบนเป็น
เขียวที่ทำเปิดโอกาสให้พวกเรา
victor ช่วยปิ้งสแปม
เป็นเซรามิกนะ
ข้างบนเป็นเซรามิกเหรอ
สแปม
เฮ้ย
Assemble
ฮะ
กูตาย
เราตาย โอ้เรา
เรา เรา
ตายฮะ
มา ไอ้ bounty hunter มา
ชิบหาย
กูก็เป็น bounty hunter มึง
แปลว่ามันรู้ location พวกเราได้
มึงเห็นกูทุกวันอยู่แล้วมึงจะแปลกใจทำเพื่ออะไร
เซม ทำไมมึงไม่เอาวางข้างบนวะ
ป้องกันจากด้านข้างไงvictor
เสียมุกฉลาดเลยมึง
เหมือนแม่งด่ากูแบบยับเลย
แรงโคตรฉลาดเลยวะ
ฮัลโหลมีฮัลโหล
ถ้าเกิดกูป้องกันด้านบนแล้วถ้าเกิด ทีเอ็นทีแม่งหล่นมาด้านข้างแล้วแม่งก็ระเบิดไหมล่ะติ้ง
มีคนมีเพชรอีกไหม
แซม ด้านบนมีโอกาสมันมาแล้วไอ้เหี้ยมันมามันมาทางด้านบนด้วย
ไม่ใช่ Hollow Earth นะเว้ย
ก็มีเพชรกี่ก้อน
ไม่มีเพชร
มันอยู่นี่มาช่วยกูจัดการมันหน่อย
เออมันตกแล้วมันตายตาย
มันไฟบอมันไฟบอไอ้เหี้ย
ตาย มา
โอ้โอ้เซม
ไอ้เหี้ยเน็ตกู
ง่ายอ่ะ
ทีนี้มึงเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าทำไมถึงกูต้องป้องกันในหลายๆที่
กู ทำตกลงพร้อมกับเอพร้อมกับเพชรเก้าก้อนไอ้เหี้ย
โอ้ ไม่เป็นไรนะปูน ปูนไม่เป็นไรนะโอ้โห
ไอ้ กูก่อนกู
ไอเชียปูนแม่งตอนนี้แค้นหมด
ไอ้เหี้ยเกม
เอาจริงดิ
ตอนนี้กูว่าไอตอนเนี้ยตอนเนี้ยนะ
มันแหลกมากแต่มึงอย่าวาร์ปกูตกแต่มึงอย่าวาร์ปกูตกวอย
voice เสียงไงล่ะ
เนี่ยไอ
ก็แม่งชอบวาร์ปกูตกวอยอะตอนกูแหลกอะ
ไอระบบไอระบบเอ่อ anti-lag มันเอ๋อมากเลยอะ
โอ้โห
anti-cheat อะ
ไม่บางทีมันไม่ใช่เกี่ยวกับ
แม่งไอ้สัตว์
anti-lag เว้ยบางทีแม่งเกี่ยวกับ ping Roblox ด้วยเพราะหลังๆเนี่ย ping Roblox แม่งหนักชิบหายเลยอะ
บางทีถ้าเธอยอมใจเย็นๆและฟังฉันสักหน่อย
โอ้เพลงเก่า
What the fuck
<laughs> โอ้แล้วมึงมาดูตอนเนี้ยแม่งมีแต่ทีมเราแม่งโคตรสปีด
เพลง เพลงนั้นมันเพลงนั้นมันตกยุคไปแล้วไม่ต้องร้องหรอก
เดี๋ยวเหลืองเหลือตัวเดียวอ่ะดูให้หน่อยดิ
มันเหลือสองตัว มันยังมีเตียง
หน้านั่นแย่ว่ะ ตอนนี้ปูนแค้นขั้นสุดขีดนะครับท่านผู้ชม
Intense match มันไม่เป็นไรเรามีเรามีสิบเอ็ดเพชร
เราได้ยินเสียง Nawin กำลังเอาสี
โอ้ย
ไม่เป็นไรด่ะเราจะมีสิบหกเพชรตายห่ากันทั้งแก๊ง
ที่
โอ้ยกูมีสิบเอ็ดเพชรแล้ว bounty hunter ใส่ชุดเกราะเพชรดาบเพชรมันมา
ไอ้เหี้ย
ฮ่าทีนี้มึงเข้าใจหรือยังว่าvictorว่ามึงต้องการผู้ช่วยอะ
ได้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 
ต้องการผู้ช่วยอยู่ไหมvictor
คุณ ยกเลิกการบุกสีเหลืองยึดอาณานิคมตรงกลางซะ
ใช่
ยึดสีเขียว
โอ้ ไม่มีดาบเพชร
เหล็กก็พอแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเก็บให้
กูต้องการเทียนสารด้วย
ถ้าเราร่วมใจกันอะ
ดาบเพชรหรือดาบเหล็กไม่เกี่ยวใส่เดียวได้หมด
เดี๋ยวทุกคน เรามีสิ่งที่ต้องต้องระวังมากเลยเว้ย
อะไรวะ
Bounty Hunter ใส่ชุดเกราะเพชรดาบเพชรขี่โดโด
นั่นน่ากลัวมั้ง
อ๋อ fireball
และมันเป็นคนทำให้กูตกตายด้วย
แต่มึงคิดฉลาดหน่อยเป็นไหม
ไม่เป็น
คนที่มีโดโด้หรือว่า มีชุดเกราะเพชรเก้าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์มันจะมีลูกโป่ง
มึงก็แค่แต่ถ้าเกิดมันไม่มีลูกโป่งอ่ะ
โดโด มันจะมา
ทางไหน
ถ้ามันไม่มีลูกโป่งเราว่า lucky อะดิ
อังเกะ จะมาเอาเพชร ซึ่งมันจะไปอัปเกรด
Panic Victor panic
คาเนก
panic
ก็ได้
ปิกนิก
โอ้โห
และไอ้ bounty hunter ที่มันใส่ชุดเกราะเพชร ดาบเพชรขี่โดโดแล้วมันก็ตกโลกตาย
สวยงาม
เหลืองมาเหลืองมาเหลืองมา
เหลืองมาเหลืองมา
ระวังระเบิด
อ้ามานี่ตาย ตายฮะ
มัน
ตายหาอะมันไปไหนวะ
ไม่โผล่ว่ะ
ตาย
มันตายแล้ว
มันมันมีบอลลูน ป่ะ
กูบอกแล้วไงว่าให้ป้องกันแบบป้องกันด้านข้างด้วย
มันมีอีกตัว เขียวมาตรงกลาง archer มาตรงกลาง
Nawin เชื่อกูอย่างว่าควรป้องกันตรงด้านข้างด้วย เอ๊ะเชื่อกูยัง
มึงจะเอาเซรามิกไปป้อง
เซรามิกมันดีเซมเพราะว่าไอทีมเหลืองมัน
archer มีลูกโป่งขึ้นมาอยู่
เดี๋ยวกูโดนด่าอีกแล้วเหรอทั้งที่กูบอกว่าทับ ไอ้victor มึงบอกว่าเซมมันเอ้ยไอ้เซมมันได้ค่ะไอ้เชี่ยกูโดนด่าเฉยเลยว่าไอ้เซรามิกมันดีเซม
เดี๋ยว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  archer มันกำลังขึ้นมาจาก Hollow Earth โอเคมันไปบึ้มฐานสีเหลือง Pun ไปช่วยมันจัดการเถอะ
เออเออเราขอซีมิ่งกับมันเลยเออสวย
เอ้ ย
เย้
เดี๋ยวนั่นไม่ใช่เตียงเหลือง ว้าวสุดยอดมากเขียวฉลาดมากบุญมัน drop ที เอ็น ที ประมาณสิบยี่สิบลูกลงไปบนฐานมัน โดยที่บนอยู่บนอยู่บนเซรามิก
ทุกคน
สวยงามจริงๆนะครับท่านพี่น้อง
มีใครมีเพชรป่ะ มีใครมีเพชรไหม
ที่มี เพชรอยู่ห้าก้อนที่เพชรอยู่ห้าก้อน
คุณเอามาเลยเราซื้อไปเร็ว
เราซื้อได้แล้ว
เย้
เย้ let's go
ทีมเจเนเรเตอร์สามปูนอย่าตาย
Let's go
กูเห็นมึงเดินค้างอ่ะปูน
แล้วพี่แอกปิงเยอะปิงเยอะ
ปิงโรบอกแดกคุณภายในชั่วพริบตา
พอมันพอแล้ว
แอะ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 
เดี๋ยวทำไมกูได้ยินเสียงโดโด้แถวนี้
โดโดมันเกิดบนฐานเรา
Let's go
ขอขอขอ
คนยึดอะไรนี้ความตรงกลางมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้แล้วยึดยึด
ขอ
เอาเอาไปvictor
จุดภูมิศาสตร์
มาช่วยกูยึด
ได้ได้แป๊บนึงนะวินเรา
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ไม่มีใคร
ไม่ใช่แล้วเว้ย
เดี๋ยววันนี้เราจะเคี้ยวข้าวและทุบหัวข้าว
มึงรู้ไหมการป้องกันแบบนี้จุดอ่อนคือโซนนี้เว้ยปูนจุดอ่อนคือโซนเนี่ย
ช่วยด้วยปูน
คือถ้าเกิดมันอ้อมมาด้านหลังแล้วมันเนี่ย
ชุดเกราะเพชรมันจะมาจัดการกูปูนปูนปูนช่วยด้วย
แล้ววินกัปตันกัปตันกัปตัน
กลับมานะวินอย่าให้มัน
ด่วน
ปูนมาช่วยกูจัดการหน่อยเราสเปมมันได้แล้วปูนมันเป็นเจดด้วย
โดด
มึงมานี่อีเจ็ดโง่โง่โง่คนเดียวดื้อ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 
เจตีง่ายเหลือเกินมันเล่นกา
มันมีแค่ก่อเหล็ก
มึงอยากมึงอยากสู้กับมึงอยากสู้กับเอลมึงอยากสู้กับเอลทีที่มันเลือดสามร้อยห้าสิบอะ อืม
เคียวมึงไปเจแล้วมึงเฟี้ยวมากเหรอมาดิ
มึงคิดดีๆนะมึงติ้งนะมึงติ้งนะมึงติ้งก่อนนะ
นั่นแหละ
เอาเลยออก
มันไม่มีลูกโป่งด้วยแล้วกูก็ได้ค่า
Let's go
สวยงาม
หัวมาแล้ว ปุนระวังลูกธนู
แล้ววินอีกอย่าง
หักไม่ถูกใจสิ่งนี้
ธนูธนู
แล้ววินอีกอย่างไอไอตัวที่มึงฆ่าไปคือคือคือมันเป็นตัวที่ไปทุบเตียงสีเหลือง
สุดยอดไปเลยว่ะ
ไอสีเขียวอะ
คนทุกคนจะต้องภูมิใจในตัวกู
ทำไมวะ
ทำไมหรอ
เดี๋ยวปุนมันกลับมาเหรอ
เดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวก็รู้
มันไม่ได้กลับมา
ทุกคนรู้ฉันรู้ผู้ชมรู้แล้วกูรู้ว่ามันกำลังเดินมาแล้วปูนมันมาแล้วปูน
ห้า
Fishes are you J you stupid ah you know you know นะ
อ้าว
สี่อัน
ไม่แอสแอส
L T thirty-five hell นะ and the T hundred and fifty and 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 fifty-five hell you do you know อะ
ปูนปูนปูนอย่าเพิ่งไปเก็บเอ็มไป
ปวดมือ
ยุทธศาสตร์ปูนอย่าไป
อ้าปวดมือ
ยุทธศาสตร์จริงโอเคกูกลับฐานแล้วไม่ไปกลับฐานกูทิ้งแน่
ยิ่งใหญ่ไม่มีใคร ปูนไม่ต้องกลับเก็บเอ็มต่อไป
ตอนนี้กูเป็นคนเดียวที่นั่งป้องกันเตียงแล้วไม่พัฒนาร่างกายกูเลยเพราะร่างกายกูแม่งอ่อนมากเลยเว้ย
โอเคได้
โดนแค่แรงระเบิดก็ตายหาได้เลยอ่ะ
ยุทธศาสตร์ ความตั้งใจเหน็ดเหนื่อยที่เราจะได้
ไม่สนใจและทุกคนกูจะพีชีพตัวเอง
victor ด้านบนเป็นเซรามิก
เออว่ะ
คามิคาเซ่
แล้วกูจะเอา ที เอ็น ที มาทำไมวะ
มันต้องมีคนคนหนึ่งอ่ะมันต้องมีคนคนหนึ่งไป
มี มี
ไป ไป
สวยงามภารกิจ zipline ได้เผยขึ้นมาอีกแล้ว
คุณยึดตรงกลางไว้นะอย่าให้มันได้เอาเอ็ม
เสียง มึงเอา zipline มาทำไม
ได้
zipline มีประโยชน์ victor จงเห็นคุณค่าของ zipline ตอนนี้
มันมีอะไรวะเอามันมีอะไรไม่
Nawin เลื่อนขึ้นหน้าแล้ว
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
กูบอกว่า zipline มี
แต่มันซื้อ
ไอ้เหี้ยแซม
ประโยชน์
zipline
ซื้อ zipline
กู
กูอยากกูอยากไปฆ่ามันมากเลยมันน่ารำคาญ
กู แซมมาเหรอ
<laughs> ก็เชียร์แล้วกูซื้อดาบเพชรเว้ย
โอเคดี กูจะออกไปดูถ้ามันมีสิบ
Nawin ผมกำลังจะได้เอ็มมาแปดก่อน
โอ้แค่กูหลอกว่าซื้อ zipline มึงโมโหกูเลยเหรอ
ไว้มึง
โมโหแบบเลือดขึ้นหน้า
ไม่ภารกิจ Skybase มันต้องกลับขึ้นมาแล้วเว้ย
ไม่โดนหรอกไอ้โง่
ภารกิจที่เรายุบโปรเจกต์ไปอ่ะ
ปูน ปูนปูนปูนกูพอจัดการมันได้อยู่กูจะระเบิดมันจาก
นะ
ซิป
ข้างๆ
ไม่
เราไม่มีเรา
แต่กู ปูนแต่กูต้อง
Skybase
ไม่แซมมันไร้ประโยชน์มาก
ไอ้กูต้องการ skybase ว่ะ skybase คือจิตใจของ
คุณ
เอ๊ะไอ้ปูน
กูเลยอ่ะ
Nawin คือคุณ Nawin คือคุณช่วยคือคือคุณช่วยมาผัดกะกันได้ป่ะเดี๋ยว Nawin มันมีเดี๋ยวอันอันนั้นสีอันอันนั้นอันนั้นทีมแล้วป่ะที่มันกำลังไปถ่าย
เอ้ยปูนผัดกะเพราใช่เปล่าที่มึงพูดเมื่อกี้ผัดกะ
ไม่ใช่ไม่
คุณ มันมีคนหนึ่งโอเค
เอ้ยทีมทีมเราทีมเรา
คุณ Nawin คุณ Nawin คุณคุณคุณช่วย
อ้อปวดมือ
คุณช่วยมา
ปูนมันมาแล้ว
โอ้ Nawin มันมามันมา
มันมีธนูด้วยปูน
ลาก่อน Nawin กูจะโดดตกโลกพร้อมกับ
มันเป็น archer
emerald อีกห้าก้อน <laughs>
ฆ่ามัน let's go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  ตัวตัวตัวมันแตก
ปูนปูนปูนช่วยกูแทงมันหน่อยช่วยกูแทงฐานมันหน่อย
Nawin ช่วยช่วยโอเค
อ่ะชิต
เจ็ค
ไหนวะ
กูรู้แล้วเว้ยจุดอ่อนของมันคือด้านข้างมันยังไงล่ะ
ปารากัสโตลี Nawin Nawin วาง ที เอ็น ที วาง ที โอ้เรียบร้อยโอเคโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเราตีมันตกให้เดี๋ยวเดี๋ยวเราตีมันให้ตกโลกเลย โอเค
ปูนปูนช่วยตีมันหน่อย
Let's go
Let's go ระเบิดมันด้านใน
Let's go ตื้อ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 
โอซาเกโยโอซาเกโย
Yes Yeah baby
เอาเลย
เออมัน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 เป็นปลากลัว master แต่มันก็ไม่รอดอยู่ดีอะ
ฐานเราอยู่มันเป็นเจ็ดแซมช่วยจัดการมันหน่อย
เออกำลังไป
ระบุตำแหน่ง สะพานสีเรา
มันตาย
มันยังไม่ตาย ตายแล้ว
กูฆ่าเจดได้
เหลืออีกตัวหนึ่งเดี๋ยวกูดูตำแหน่งให้โอ
เรียบร้อย
Let's go
เคมันออก
Let's
Let's go
Let's
go
เจ็ดเจ็ด win streak baby
go
Go
Let's go เจนสตี
Disrespect ไม่ใช่
Win streak baby
อ้าว
ผมไปก่อนนะบ๊ายบาย
กูมีเอเมอรัลหกก้อนที่โคตรไร้ประโยชน์เลยวะ
Bye Bye อาทิตย์ละทางไง
ฮาคุโดจิตสึ
ใครจะเล่นต่อ
เล่นต่อ
ไม่รู้เลย
เจียอยู่เปล่า
กูอยากได้
เจีย
bounty hunter เร็วๆอ่ะกูอีกแค่เลเวลเดียวแล้ว
เจียมันไปไหนวะ แม็กอยู่เปล่า
โหลไอ้
เออ
Nawin มึงคิดไงว่าถ้าเกิดกูใช้ mod Litematica ในการจะช่วยในการสร้างหมู่บ้านที่กูใฝ่ฝันไว้อะ
อะไร
หรือไม่ก็แบบ voice chat in Minecraft อะ นะ
กูไม่เข้าใจ
Come in my ass ass
voice chat ใน Minecraft มันก็คือการที่ว่ามึงอะสามารถคุยใน Minecraft ได้เลยโดยไม่ต้องเข้า Discord เว้ยส่วน mod Litematica Litematica คือมึงสามารถวางโครงบ้านอะไรพวกเนี้ยวางแบบอะไรพวกเนี้ยไว้ในไว้ใน map ไว้ในเซิร์ฟเวอร์อื่นใช่ไหมแล้วมึงก็ copy เป็นไฟล์มาเว้ยแล้วคราวนี้มึงก็เอามาลงใน Survival มึงก็สามารถมันจะเป็นแบบ mod วางโครงบ้านเหมือน Blueprint อะ
กูไม่เข้าใจอะ
อ่าไปหาคำว่า
พอแล้วแค่นี้ไอ้เหี้ย มันไม่
mod Litematica and mod voice chat อะ
มันไม่มี สี่คน
ต่อปะ
มันไม่มีสี่คน
อ่าเกณฑ์
แม็กไหมล่ะ แม็กหรือเจีย
เกณฑ์คนเข้า
แม็กเออเกณฑ์คนดีกว่า
เออเกณฑ์คน อ่าก็ประมาณนี้แหละนะ เฮดวอล ไม่ค่อยได้ลงคลิปมาสองเดือนเลย ไม่ใช่ไม่ใช่ไพโลเหรอ ไม่ใช่ เติม เดี๋ยวนะดู Battle Pass ครับ อ่านั่นแย่ว่ะ แป๊บนึงอย่าเพิ่งเริ่ม ก็ไม่ได้ลงคลิปมาสองสัปดาห์เลยแหละเอ้ยสองเดือนดิ ก็คลิปหน้าอาจจะมีคลิปใหม่แต่ก็ไม่บอกแล้วกันว่าคลิปอะไร งั้นก็เจอคลิปหน้า